ข้าวลงราคา พี่จึงไปหาไม่ได้ งานแต่งนัดไว้ ต้องเลื่อนไปอีกสักปี ปวดใจ เก็บเงินไม่พอสักที อยากแต่งงานคนดี พี่นี้ต้องคืนสัญญา เห็นใจน้องจัง ที่ยังคอยวันสัญญา ข้าวขึ้นราคา เรามาคุยสองต่อสอง พี่คนจริงใจ ไม่ทิ้งให้น้องเศร้ามอง พี่รักแต่น้อง เราสองต้องได้วิวา สู้อดสู้ทน รอคอยวันสำเร็จ หลายปีไม่เข็ด ยังรอวันเวลา ถึงเกิดมาจน รักเราไม่จนหรอกนา มองเดือนตรงหน้า สัญญารักใต้แสงจันทร์ ข้าวขึ้นราคา พี่จะมาหาน้องใหม่ เจ้าอย่าเปลี่ยนใจ ให้ใครจองดวงใจพี่ พี่ลูกชาวนา ราคาข้าวเท่าชีวี ขายข้าวปีนี้ โชคดีคงได้แต่งงาน สู้อดสู้ทน รอคอยวันสำเร็จ หลายปีไม่เข็ด ยังรอวันเวลา ถึงเกิดมาจน รักเราไม่จนหรอกนา มองเดือนตรงหน้า สัญญารักใต้แสงจันทร์ ข้าวขึ้นราคา พี่จะมาหาน้องใหม่ เจ้าอย่าเปลี่ยนใจ ให้ใครจองดวงใจพี่ พี่ลูกชาวนา ราคาข้าวเท่าชีวี ขายข้าวปีนี้ โชคดีคงได้แต่งงาน